ซึ่งต้องคิดไว้ในใจเลยนะครับไม่งั้นบริษัทก็จะอยู่ไม่รอด <coughs> อ่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขาไปทำวิจัยกันมานะว่าแล้วก็ทางคุณ Bill Murphy Jr. เขาก็สรุปมาให้ฟังว่าทำไมเนี่ย พวก venture capital venture เนี่ย venture นี่คือบริษัทที่เกิดใหม่เนี่ย ทำไมมันถึง fail ทำไมมันถึงแบบ run ไปสักพักหนึ่งก็ปิดตัวลงนะครับไม่ประสบความสำเร็จซะเลยนะครับ ก็มีเหตุผลดังนี้ ข้อแรก commitment นะครับ ข้อแรกก็คือว่า ผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความมุ่งมั่นไม่พอนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสมาธิสั้นประมาณว่า อยากทำอันเนี้ยอยากทำบริษัทธุรกิจนี้สมมติอยากเปิดร้านกาแฟอยากเปิดร้านกาแฟ พอเปิดมาเนี่ย ไม่ได้ชอบไม่ได้รักในการทำร้านกาแฟจริงๆแต่เปิดเพราะว่ารอบข้างเขาบอกว่าน่าจะดี เปิดแล้วมันจะเท่ แต่พอไปเปิดจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เท่อย่างที่คิด ไม่ได้ชอบอย่างที่คิด ก็เลยขาด commitment นะครับ ก็คือเหมือนกับอาจจะคิดว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันคงไม่ดีจริงไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ มันก็ไม่สำเร็จสักที เพราะว่าเราทำไปครึ่งทางเราก็ทิ้งมัน เราไปทำงานใหม่เราทำไปครึ่งทางแล้วก็ทิ้งมันอีก อย่างนี้มันก็ไม่สำเร็จสักที ครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องของเรามี ความคิดทางด้านธุรกิจที่ผิดๆนะครับ คิดว่าสิ่งที่มันจะ สำเร็จเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ดันลงทุนไป มันก็ท้ายสุดมันก็ไม่สำเร็จครับ เราอาจจะไม่เข้าใจตลาด ไม่เข้าใจตลาดคืออาจจะไม่เข้าใจผู้บริโภคว่าเขาต้องการอะไรนะครับ สิ่งที่เขาเคยต้องการในอดีต ปัจจุบันอาจจะไม่ต้องการแล้วนะครับ หรือสิ่งที่เขาต้องการปัจจุบันอาจจะต้องการไปอีกในระยะสั้นๆ ซึ่งเราก็ยังไม่คืนทุนของเราครับ ต่อมาคือว่า <coughs> เรื่องของการจ้างคน เขาอาจจะ ส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าใจครับว่าคนเปิดบริษัทใหม่ๆเงินก็น้อย ก็ คงไม่ค่อยมีเงินจะจ้างคนเท่าไหร่นะครับ ก็คนเก่งๆเขาก็จะไม่มาทำงานด้วยเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ มีข้อเสนอที่ดีพอให้กับคนเก่งๆให้เขามาเข้ามาทำงานกับเรา หรือว่าดันเอาข้อเสนอเนี่ยที่ดีเกินไปไปเสนอกับคนที่เป็นเพื่อนเรา แต่ว่าทำงานไม่เป็น นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องการจ้างงานครับ ถัดมาก็คือเรื่องเงิน เงินนี่สำคัญมาก ถึงแม้เราจะบอกว่าเงินไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเรา แต่ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราจะรันธุรกิจไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกฎข้อหนึ่งคือ don't run out of money นะครับ ก็คือว่า อย่า ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเนี่ย เราต้องมีเงินสำรองไว้ ถ้าเงินหมดปุ๊บทุกอย่างหยุด ทุกอย่างหยุดปุ๊บบริษัทปิดทันทีนะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ถัดไปนะครับ เรื่องถัดไปคือเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารสื่อสารกับใคร สื่อสารในองค์กรและสื่อสารภายนอกองค์กรในองค์กรก่อน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แบ่งงานกันยังไง ประชุมอาทิตย์ละกี่ครั้ง ประชุมทำไม ตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับ บางคนเนี่ยก็ เอาแต่พูดอย่างเดียว ไม่ฟังเขาเลย นะครับ บางคนก็ฟังอย่างเดียวแต่ไม่ทำเลย อย่างนี้มันก็แบ่งงานไปกับมันก็เท่านั้น งานก็ไม่เดินใช่ไหมครับ อันนี้ในองค์กรนะ สื่อสารกับคนนอกองค์กรมีอะไรบ้าง เราต้องสื่อสารกับนักลงทุนผู้ซึ่งจะเอาทุนมาลงในบริษัทเรา ต้องบอกให้เขาเชื่อว่า บริษัทของเราเนี่ยมีคุณค่า มีอนาคต ทำให้เขาเชื่อเรา ต้องสื่อสารกับลูกค้าเราว่า สินค้าที่เรามีเนี่ยมันสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาซื้อสินค้าเราไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขขึ้นมากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องสื่อสารให้ได้ นะครับ ถัดมาเมื่อเห็นโอกาสใหม่ๆเนี่ยต้องหาให้เจอว่าอันนี้เป็นโอกาส นะครับ เจอโอกาสโดดลงไป นะครับ อย่าไปเข้าใจผิดว่าเห็น โอกาสที่ไม่ดีเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีไป ถ้ามีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยต้องหลบเลี่ยง อย่าไปคิดว่ามันเป็นโอกาสครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ บางส่วนซึ่งมีน้อยนะ ก็คือพวกโชคร้ายจริงๆ ว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยแล้วอะแต่มันโชคร้ายจริงๆ อย่างเช่นทุกอย่างเนี่ยดีหมดแล้ว เราทำทุกอย่างแล้ว ปรากฏว่าเศรษฐกิจตก อันนี้ถือว่าเป็นโชคร้ายจริงๆนะครับ ก็ อันนี้ไม่ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ที่น่าเสียใจน่าเศร้าเนี่ยกว่าคือว่าคนที่เขาไปโทษเอาว่าเนี่ย ที่ธุรกิจไม่สำเร็จเนี่ยเพราะว่าโชคร้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะขาด commitment ก็ได้ใช่ไหมเขาอาจจะมีไอเดียที่ผิดแต่ไปดันไปโทษว่ามันจริงๆมันโชคร้าย อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งมักจะไปโทษกันในเรื่องของความโชคร้ายกัน เมื่อกี้เป็นเรื่องของ ทำยังไงให้ ทำไม การเปิดบริษัทไม่สำเร็จนะครับ ต่อมาก็ลองมาดูว่า เราเนี่ยในฐานะของผู้ประกอบการเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราก็มีงานหลักๆเนี่ยอยู่แค่5อย่างเท่านั้นเอง อันดับแรกเมื่อเจอโอกาสเนี่ย ประเมินมันก่อนนะครับ ว่าโอกาสเนี่ยมันเป็นยังไง มันเหมาะสำหรับเรา มันไม่เหมาะสำหรับเรา เราควรจะฉกฉวยมันไหม หรือเราควรจะปล่อยมันไปนะครับ ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะโดดลงไปที่โอกาสนี้แล้ว สิ่งถัดมาที่ต้องทำคือว่าเราต้องดูว่าประเมินว่า เรามี มันมี resource อะไรบ้างที่เราจำเป็นในการที่จะเปิดบริษัทหรือการที่จะฉกฉวยโอกาสนี้นะครับ หลังจากประเมินแล้วก็ต้องไปหา resource เหล่านั้นมา resource เนี่ยไม่ใช่แค่เงินนะ resource อาจจะเป็นพวกคนที่มี skill เป็นอย่างพิเศษ ต้องไปหาเขามา หาเขามาไม่มีเงิน เงินก็กลายเป็น resource อีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีเงินจริงๆจะทำยังไง อาจจะให้เขาในรูปแบบของหุ้นของหุ้นส่วนของบริษัท นั่นหมายความว่าเราต้อง communicate ต้องบอกให้เขาเชื่อว่าบริษัทเราเนี่ยจะมี value อย่างมหาศาลในอนาคตนะครับ ก็ทนกัดก้อนเกลือกินกันไปก่อนช่วงนี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการบริหารงานภายในนะครับ ก็ต้องบริหารให้มีประสิทธิภาพ อย่า เรื่องเงิน อย่าให้มันมีเงินรั่วไหลไป อย่าเอาไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ บริหารเวลาเวลาเรามีแค่ 24 ชั่วโมง ถ้าเรามีคนน้อยเราทำงานได้น้อย แต่ถ้าเราทำงานบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาที่ผ่านไปเราจะได้งานมาเยอะนะครับ สุดท้ายเลยสิ่งที่สำคัญมากคือว่า เรารันบริษัทไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อะไรคืนมาเลย มันก็เปล่าประโยชน์ เพราะงั้นเราต้องรู้จักว่า ต้องหาทางหาผลตอบแทนจากบริษัทนี้ให้ได้นะครับ มาลาเบลคัมแบ็กเนี่ยเขาบอกว่าอย่างหนึ่งว่าเนี่ย nothing is good forever นั่นหมายความว่าไม่มีอะไรที่มันดีดีไป ตลอดกาลนะครับ ไม่มีบริษัทไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปตลอดกาลนะครับบริษัทที่เคยยิ่งใหญ่อย่าง IBM เนี่ยช่วงที่เขายิ่งใหญ่เขายิ่งใหญ่จริงๆ แล้วก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าเขาจะเป็น อย่างทุกวันนี้นะครับ Microsoft ช่วงที่เขาเคยยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่จริงๆไม่เคยมีใครคิดหรอกช่วงนั้นว่าจะมีใครล้ม Microsoft ได้ จนกระทั่งตอนนี้มี Apple Apple ก็ ตอนนี้ผมเท่าที่สายตาผมนะ มันอยู่ขาลงละ เคยยิ่งใหญ่ในขณะในยุคของ Steve Jobs นะครับ เพราะงั้นเนี่ย เมื่อถึงเวลาต้องขายบริษัทขายซะ นะครับ เอาเงินออกมานะครับ ถ้าเราดีจริง นอกจาก เราจะขายบริษัทของเราให้ นักลงทุนได้แล้วเนี่ย นักลงทุนเขาจะจ้างเราในการบริหารบริษัทต่อ ครับอันนั้นได้สองต่อนะ ได้เงินจากนักลงทุน แล้วก็ยัง มีงานทำอยู่ นะครับ อันนี้หลักๆก็คือ งานของผู้ประกอบการที่จะต้องทำ ครับ <coughs> ถัดมาเป็นเรื่องของข่าวดีนะครับ เราคงเคยได้ยินว่าคำว่า natural born salesman ใช่ไหมครับ หมายความว่า เป็นนักขาย ที่เกิดคนคนนี้เขาเกิดมาเป็นนักขายโดยเฉพาะเลย เกิดมาเพื่อเป็นนักขายเลย หรือคนคนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้ประกอบการเลย เขาไม่ได้เกิดมาเป็นลูกน้องใคร เขาเกิดมาเป็นนาย ครับ ซึ่งมันอาจจะจริงนะครับ แต่ว่าแล้ว ความคิดอันนี้มันก็เลยทำร้ายจิตใจของคนหลาย ๆ คน ซึ่ง เขาคิดว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นอันนี้ เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถเป็นผู้ประกอบการไปได้ตลอดชีวิต แต่สิ่งที่คุณ Bill Murphy Jr. เขาไปศึกษามาเนี่ยเขาพบว่า สิ่งที่เรียกว่า entrepreneurship เนี่ยมันไม่ใช่ ความสามารถที่มันอยู่ภายในกับเรา มันไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเราครับ แต่มันเหมือนกับการเป็นนักกีฬามากกว่าครับ การเป็นนักกีฬาเนี่ยถ้าเราฝึกมากๆ ยิ่งฝึกยิ่งเก่ง จริงอยู่บางคนฝึกแล้วเก่งเป็นเร็วบางคนฝึกแล้วเป็นช้า แต่ที่เป็นแน่ๆคือว่ายิ่งฝึกยิ่งเก่ง นะครับ เราจะเห็นนักกีฬาทีมชาติที่เก็บตัวเยอะๆเนี่ย ที่เขาหลายคนที่โดน คัดตัวออกจากทีมชาติเนี่ยเพราะ เขาไม่ยอมมาซ้อมครับ ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทุกคนเชื่อว่ายิ่งฝึกยิ่งเก่งครับถึงแม้กระทั่ง นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกเขาก็ยังเชื่อว่าเนี่ย ยิ่งฝึกเนี่ยเรายิ่งเก่ง ความสามารถความพยายามเนี่ย มันเป็น factor ประมาณ 99% ของความสำเร็จ ความเป็นอัจฉริยะนี่เป็นแค่ 1% เท่านั้นเองนะครับ แล้วอะไรอีก เรื่องของentrepreneurship หรือการเป็นเจ้าของ กิจการเนี่ยการเป็นผู้ประกอบการได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการความเชื่อและความมุ่งมั่น มันไม่เกี่ยวกับ ทักษะหรอกจะบอกว่าเราไม่มีทักษะด้านการบริหาร ไม่มีทักษะด้านการเงิน ไม่มีทักษะด้านวิศวกรรมไม่มีทักษะด้านกฎหมายไม่เป็นไร ทักษะมันเป็นแค่สินค้าเราซื้อมันได้ เราสามารถจ้างคนเนี่ย เข้ามาเพื่อ บริหารงานแทนเรา เพื่อมาดูเรื่องการเงินให้เราเพื่อมาว่าความให้เราได้นะครับเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่องถ้าเราไม่มีทักษะอะไร อ่ะ เดี๋ยวไม่มีกฎอยู่10ข้อเนี่ยเดี๋ยว ผมพูดคร่าวๆแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะข้ามไปคุยเรื่องกฎ10ข้อเนี่ยในหัวข้อถัดไปเลยนะครับ ก็เรื่องกฎ10ข้อที่คุณ Bill Murphy Jr. ในการที่เราจะเป็น มันมีกฎอยู่10ข้อที่คุณ Bill Murphy Jr. เนี่ยเขาไปสรุปมาว่า ถ้าจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกคือว่าต้องมีความมุ่งมั่นนะครับข้อ2หาปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาครับอย่ากลับกันนะหาปัญหาก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาครับข้อที่3คิดใหญ่ แล้วก็คิดใหม่ แล้วก็คิด เรื่อยๆนะครับ ข้อที่4เราทำคนเดียวไม่ได้หรอกนะครับ ข้อที่5บอกว่าเราต้องทำคนเดียว ข้อที่6บริหารความเสี่ยง ข้อที่7เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำคนนะครับข้อที่8ก็คือเรียนรู้ที่จะขายนะครับ ข้อที่9คือให้ Persist นี่คือแบบ ทำให้ได้อะ เอาจะทำอะไรต้องทำให้ได้เอาให้ได้พยายาม ใส่ความพยายามเข้าไปนะครับตื้อทำยังไงก็ทำไม่ได้ ทำ เมื่อเราตื้อจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราจะสำเร็จนะครับส่วนข้อที่10ก็คือเรื่องของการ ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยทำไปทั้งชีวิตเลยนะครับ อ่ะงั้น เดี๋ยวเรามาดูค่อยๆไล่ดูกฎทีละข้อแล้วกันนะครับกฎข้อแรกเนี่ยเขาบอกเรื่องของการ make the commitment เขาบอกว่าให้ มีความตั้งใจจริงพยายามจริงเอาจริงนะครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่า เราต้องการมากแค่ไหนการเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย เราตามแฟชั่นหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทแล้วมันจะดีอย่างดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราต้องการจะรวยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทแล้วน่าจะรวยนะครับหรือว่าเราแค่แบบโหงานเราเนี่ยโดนกลั่นแกล้งนะครับก็เลยต้องลาออกมาจากงานก็เลยมาเปิดบริษัทตัวเองนะครับ bitter กลัวไม่กล้าบอกคนอื่นว่าโดนไล่ออก ก็เลยมาเปิดบริษัทของตัวเองนะครับแล้วก็บอกคนอื่นไปซะว่าเนี่ยเบื่องานเดิมก็เลยออกมานะครับ แต่จะยังไงก็ตามถึงแม้เราจะ ทำตามข้อใดข้อหนึ่งใน3ข้อหรือจะเป็นข้ออื่นก็ตามเนี่ย ต้องถามตัวเองว่าเราต้องการมันมากน้อยแค่ไหน เรามีความมุ่งมั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากจะถามว่าความมุ่งมั่นเราเรามีเพียงพอแล้วหรือเปล่าเนี่ยเราต้องประเมินตัวเองด้วยนะครับ